สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับแม่นุชสายกินนะจ๊ะ กินทุกที่ที่มีของกินมาจ้า มื้อนี้มาบ้าน เฮามาซุมแซวกันค่ะ ตำบักหุ่งกับพี่ๆน้องๆนะคะ มื้อนี้มา อันนี้เจ๊จอย
สวัสดีค่ะ
อันนี้น้องน้อยนะจ๊ะ น้องน้อย น้องน้อย เมียน้อยของพ่อแอะนะคะ อันยูทูบสายการกินจ้ะ ตัวนี้ มาตำซั่วข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ เป็นตาแสบดากคักค่ะ เวลาขี้
ข่อยกินอย่างเดียว
มาจ้ะพี่น้อง สูดน้ำเหมือนกัน อันนี้ตำเอง โอ้ เพิ่นตำเนาะค่ะ อื้อหือ เยี่ยมจ้ะ มาลุยเฮา ผักแก้ม ผักกันจอง ผักบุ้ง แล้วก็หมูปิ้ง หมูปิ้งใส่มินิ โอ้ย อย่าลืมเฮา โอ้ย เพิ่นบ่ให้ค่าโฆษณา เสี่ยงไว้จักหน่อย กันค่ะกัน
กินตำบักหุ่งกับเหล้าขาว
อื้อหือ
อิหยัง
นี่นะ มันเผ็ด
มึง
จอด ฮะ เจ็บแอร์ตำ โอ้ย
ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ จังแซ่บ
พี่น้องกันจองค่ะ
แม่ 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 ตำบักหุ่ง เดี๋ยวนี้เด้เขาตำแล้ว
มา มายายมา
ไม่ได้ดอก
เขากำลังสิได้ลงเฟซอยู่เดี๋ยวนี้
ผักกันจอง
สิ ออกไป โอ้ย หนีเถอะหนี
ผักพริกอัน ผักพริกอัน ผักพริกแห้งพี่น้อง
บ่เผ็ด
แซ่บคัก
บ่เผ็ด
เผ็ดโพดแล้ว
นัวบ่
แซ่บ ปะที่จะกินบ่ได้เผ็ด
แซ่บบ่
แซ่บ นัวพี่น้อง โอ้ย เบิ่งมาจ้ะ
เห็นบ่ ปลาแดก
ขออนุญาตใส่มือ
แซ่บบ่
ปลาแดกเพิ่นแซ่บอีหลีอะพี่น้อง
ปลาแดกกูปรุงแซ่บบ่
ครับ
เอาให้ปลาซื้อมื้อนี้เสียใจยังวะ บ่ได้เอาอันกะปิ น้ำกะปิใส่เข้าไปอีก
น้ำแซ่บ
โอ้ย เขารักกูสิกินข้าวเบิ่ง
เอาเบิ่งเขาเก็บกินไปทำไม
ข้าวอยู่ไส
ให้พี่น้องได้กินน้ำนะ
เอามา
เอาเลยจ้ะ
มาเด้อพี่น้อง จกตากันล่ะ
เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อันข่อยดำมันแม่ว่าข่อยเผ็ดตำบักหุ่งได้ ข่อยบ่เทิงตำบักหุ่ง ก็เลยบ่ได้หยุมจักเทื่อ
ก็เลยบ่ได้หยุมนะ
ข่อยเลยบ่ได้หยุมจักเทื่อ มันแม่ว่าข่อยเผ็ดเด้ ข่อยบ่เข้าบ่เทิง
เจ๊จอยเฮา จำเบะเลยค่ะ พี่น้อง เจ๊จอยจำเบะพี่น้องเอ้ย
จำเบะ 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 จำเบะ
โอ้ย
แถมดาบเอาน้ำมากินหน่อยๆเนาะ
มาที่โต๊ะไป
ตบบัวเลยพี่น้องเอ้ยนะ
โจโจน้ำมาอีหยังเข้าไป
เอามาตั้งโซ่
อีหยังนี่
มาจากเนี่ย
น้
ำ น้ำจะกินแบบใดมึงวะ
เอาเปิดฝาออก
โอ้ยปึก บ่ได้กินบ่ได้เบิดเลย
เออ จะเปิด
ไม่น่าก็ดูไข่
เปิดบ่ได้
ให้โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งค่ะ
เอา
สองคำอิ่ม เอา เจ้าคือเบิ่ง ป๊าดโธ่
แม่แล้วหมู่เจ้าอิ่ม ข่อยบ่ได้อิ่มเด้ ตำบักหุ่งข่อยบ่เถิง อันคันสิยื้อกะย่านคือเพิ่นผู้นี้บัดนั่งกลางคักโพด ข่อยบ่เถิงตำบักหุ่ง
เบิ่งเจ๊จอย เบิ่งเจ๊จอย เบิ่ง
คำใหญ่
ๆ มา มา ข่อยสิซอยตบขาตบ
ฮะ
ไอ้บ่ถูกตำบักหุ่งมาหือเสียใจยังว่าปลาแดกเฮ็ดคัก
ใส่เลย
ปวดสูเนาะ มันสิเป็นบ้าไป
อ่ะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งม่วนพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ บรรยากาศบ้านๆ เฮา
สองคำอิ่ม
สองคำอิ่ม อ่ะ ขออนุญาตอันจกต่อกันเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ